รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการหยิน-หยางทูเดย์นะคะสำหรับเรื่องราวดีๆมีกันทุกสัปดาห์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะหยิน-หยางหรือแม้กระทั่งการดูดวงซึ่งพลาดไม่ได้ท้ายรายการค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะท่านอาจารย์ใหญ่ก็ นำ case study มาให้เราได้ศึกษาการได้เรียนรู้กันท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยเคยสังเกตไหมว่า ไปซื้อบ้านใหม่แล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยมีความสุขมากบ้านสวยสิ่งแวดล้อมดีทางเข้างามนะคะหรูหราอบอุ่นแต่พออยู่ๆไปแล้วการเงินร่อยหรอนะคะหรือว่าเกิดอาการเจ็บป่วยนะคะวันนี้อาจารย์ใหญ่มี case study เหล่านี้มาให้เราฟังว่าจริงๆแล้วความสำคัญอยู่ที่ตรงไหนแล้วถ้าจะซื้อบ้านใหม่การเลือกเนี่ยอย่างแรกเลยควรคำนึงถึงอะไรนะคะหรือแม้กระทั่ง case study ที่ปัญหามันเกิดแล้วแก้อย่างไรโดยที่ อาจจะไม่จำเป็นจะต้องทุบใหม่หมดเลยนะคะอาจจะต้องปรับอย่างไรให้อยู่ได้ให้ดีขึ้นนะคะและช่วงสุดท้ายเช่นเคยค่ะพลาดไม่ได้ดูดวงกับท่านอาจารย์ใหญ่นะคะโทรศัพท์เข้ามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอเลยนะคะฝากดวงฝากคำถามไว้นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าพบกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์กับรายการหยิน-หยางทูเดย์ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท.บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการหยิน-หยางทูเดย์นะคะและช่วงนี้ก็คือช่วงศาสตร์แห่งหยิน-หยางค่ะและแน่นอนนะคะเราก็ต้องพบกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มี case study อันนี้คือเป็นสถานที่จริงๆใช่ไหมคะที่เป็นกรณีศึกษา
ครับ ครับ ที่ ของเราเนี่ย นักศึกษา พอถึงขั้น 6ก็จะต้องทุกรุ่นเนี่ยรุ่นหนึ่ง
ค่ะอาจารย์
ต้องฟัง รุ่นพี่ present กับตัวเองขึ้นมา present เนี่ย
อือฮึ
รวมแล้วต้อง50 เคส เพราะงั้นก็คือเอาเคสจากที่
อืม
present พวกเนี้ย
อืม
มาอธิบายมาจากดวง
อ๋อตัวนี้เป็นตึก
ผมว่ามัน
อ๋อ
เป็นโกดังหรือเป็นตึกก็ไม่รู้นะ
เป็นโกดังค่ะ เป็นโกดัง
เพราะงั้นเนี่ยประตูกันนิดเดียวแล้วห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้
ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็เก็บของแต่ตรงนี้ก็ทำงาน
ค่ะ
นะแล้วตรงนี้
เป็นเจ้าที่ใช่ไหมคะ
แล้วก็
แล้วเกิดอะไรขึ้นอาจารย์
ตรงนี้ ไม่ดี เพราะที่หนัก ครับเพราะงั้นถึงว่า
ไม่อันนี้คือเหมือนเป็นโกดังใหม่
เป็นโกดัง
หมายความว่าเพิ่งย้าย
ไม่ใช่เพิ่งนะคือ
หรือว่าอยู่มาตั้งนานแล้ว
อ ยู่มาพักหนึ่งแล้ว
แล้วช่วงนี้เกิดไม่ดี
คือทำ
เกิดยังไงบ้างคะอาจารย์
ข้อแรก ทำงานไม่ได้ดั่งใจสักอย่าง
อืม
แล้วทำอะไรออกไปก็มีแต่เสียหายเสียหายเสียหาย
อืม
แล้วลูกค้าก็ ลูกค้าที่มีอยู่ก็ล่อยหลอล่อยหลอล่อยหลอ การเงินก็เลยมีปัญหาขึ้นมา
อ๋อมันก็เลยเป็นลูกโซ่ไปใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ตอนนั้นที่บอกว่าอันนี้เกิดจากดวง
ค่ะ
เพราะ อะไรจะเกิดเนี่ยจริงๆมันเกิดจากดวงตัวเองก่อน เวลาดวงดีมันก็ พาดวงไปทำในที่ถูกทำในที่ดีเพราะงั้นดวงมันไม่ดีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยพามานั่งแบบนี้ ก็เป็นองศาตัวนี้
อืม แสดงว่าแต่เดิมเขาไม่ได้นั่งแบบนี้เหรออาจารย์ แต่เดิมหรือว่า
แต่เดิมก็คือเป็นห้องเท่านั้นเอง
อ๋อ
แล้วก็พามาก็คือกั้นตรงนี้เป็นโกดังกั้นตรงนี้เป็นที่ทำงาน
ออฟฟิศค่ะทีนี้เกิดจาก
และตรงนี้ก็คือ111องศา
ในองศาที่นั่ง
ซึ่งเป็นองศาที่ดี องศาที่เจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
ครับ แต่
แล้ว
ปรากฏว่า
ค่ะ
ไอ้ตัวข้างหลังเนี่ยมันเป็นตัวดาววิบัติเพราะงั้นนั่งไปแล้วข้างหลังตัวนี้มีแอร์
เป็นดาววิบัติ
ครับ
ในองศาที่ดีแต่ไป
มันมีแอร์อยู่ข้างหลังตรงนี้
อ๋อไปติดแอร์ตรงตำแหน่งดาววิบัติ
ครับคือติดแดดไว้ที่ข้างหลัง
ถูกไหมเป็นเคลื่อน ค่ะค่ะ
เพราะงั้นมันก็เลยเพราะตัวนี้ดาววิบัติเพราะงั้นคือทำงานไป
มันก็เลยยังไงคะอาจารย์
มันก็มีเรื่องแล้วก็เสียหาย
ผิดพลาดเออ
แล้วก็ต้องจ่ายลูกเดียว
อืม
เพราะงั้นทุกอย่างมันก็ไม่ได้ดั่งใจแล้ว
ค่ะ
เพราะตัวเองไม่ดี ไม่มองตัวเองก็ไปลงที่ลูกน้อง
อือฮึ
การลูกน้องคือปกติลูกน้องเนี่ยหันที่ประตูลงตัว
ค่ะ อือฮึ
ดีใช้ได้
อืม
เนี่ย นั่งข้างหลังไม่มีอะไรแล้วก็มาหันหน้าตรงนี้ก็ดีแต่ตรงนี้ข้างหลังปิดแอร์
อือฮึ
หามาตรงนี้คือไม่ดี
ค่ะ
แต่ข้างหน้าตรงนี้เนี่ย ไม่ได้มีปัญหาอะไรมีปัญหาคือห้องส้วมเนี่ย
ค่ะ
ตรงเนี้ย มันเป็นตัวดาวเสื่อมเสื่อมก็คือมีอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเพิ่มตรงนู้นเพิ่มตรงนี้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆคือดาวที่ดีเนี่ยคืออยู่ข้างหน้านะ
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
แต่ข้างหน้ามันไม่ตรงกับประตู ไม่ตรงกับประตู ก็มาอยู่ที่ตัว2 4
อ่าฮะ
2 4ก็ยังดี2นี่คือป่วย
ค่ะ
4คือปัญญา
อือฮึ
เพราะงั้นบุคคลป่วยก็คือขี้เกียจละ
อ๋อ ค่ะ
แต่ตัวปัญญาก็คือ รู้จักคิด
อืม
รู้จักคิดรู้จักพูด ยังโชคดีว่า เจ้าที่ก็ไอ้ประตูเขายังอยู่ฝามือ
ค่ะ
ฝามือตรงนี้ มันยังมีตัวปัญญาอยู่ พื้นที่ตรงนี้ที่ถูกต้องที่สุดเนี่ย
ค่ะส่วนหน้าใช่ไหมคะ
ก็คือ ถ้าเปิดประตูตรงนี้ต้องนั่งตรงข้ามกับประตูเลย เพราะตัวประตูตรงนี้คือตัวก่อให้
อ๋อ
เกิดงานได้เงินนะ
หมายถึงแสดงว่าประตูตรงจุดเนี้ยดี
ครับ
ถูกไหมคะ
ใช่
อ๋อค่ะ
ก็นั่งให้มันตรงจุดหรือไม่ก็เจ้าที่มาตั้งตรงกับประตูเลย คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยทิศทางตรงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันดีกว่าทิศทางตรงนี้
ทิศทางที่ตรงพุ่งไปหาประตูใช่ไหมคะ
ใช่แต่ถ้าสมมุติว่า จะไม่ทำอะไรเลยก็ได้
ค่ะ
เจ้าที่ตรงนี้ต้องย้าย
ก็คือย้ายให้ตรงกับประตู
ให้ย้ายมาตรงกับประตูแล้วย้ายมาอยู่ที่ตรงนี้จะได้ไม่ไปปิดกั้นใคร
อืม ที่อาจารย์บอกว่าห้องน้ำมันไป ตัวเสื่อม
ห้องน้ำคือตัวเสื่อมแต่พอ บทบาทดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
ตัวเสื่อมเนี่ยมันน้อยละ
อื
แต่ก็เสื่อมละแต่ว่าเสื่อมนี่
ม
มันน้อยกว่าวิบัตินี่
นะคะค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย 16 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 023818388 ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงหยินหยางที่ดีนะคะเอยังคงนั่งพูดคุยกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ค่ะและวันนี้อาจารย์ก็มี case study อันนี้คืออันนี้ตามหลักในการจัดใช่ไหมคะบางคนถ้าเถ้าแก่นั่งนี่ถ้าตรงส่วนนี้ล่ะอาจารย์สามารถนั่งได้ไหม หรือมันก็ยังไปตรงกับ
นั่ งได้แต่ว่า มันนั่งตรงกับประตู
ค่ะ
คือนั่งตรงกับประตูคือเป็นตัวดาวที่ดีฝ่าเพราะงั้นโดยพื้นที่ตรงนี้นะ
อ๋อ คืออาจารย์อยากให้หัน ไปหาดาว
ใช่
ที่ดีใช่ไหมคะ
ที่ดีเพราะงั้นพื้นที่ตรงนี้นะแอร์มาตั้งไว้ตรงนี้
ได้
แล้วก็โต๊ะมาตั้งไว้ตรงนี้ นะแล้ว
อะแสดงว่าถ้าย้ายแอร์มาตรงนี้คนนี้ก็นั่งได้สิอาจารย์
มานั่งตรงนี้
ก็คือนั่งชิดผนังไปคนละด้านได้
พอข้าง มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้
ใช่ไหมคะ
แล้ว คือตรงนี้จะกลายเป็นตัวรับหนุน
เอาแอร์มาติดซะก็จะได้ดีถูกไหม
นั่งตรงนี้นะ นั่งตรงนี้
ค่ะ
แอร์ไว้ตรงนี้คือเป็นตัวรับหนุนคือดี
ค่ะเคลื่อนไหว
ทำให้เขา
แล้วดีค่ะ
ลูกค้าเกิดการเงินดี
ค่ะ อืม
นะแล้วก็เปิดประตูใหม่ นะก็ถ้าตัวนั่งตรงนี้เปิดประตูตรงนี้เลย
ด้านขวา
นะไม่รู้เขานั่งตรงนี้แหละ หามาตรงนี้แล้วลูกน้องนั่งตรงนี้แล้วย้ายแอร์มาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะดีละ
ก็คือประตูตรงนี้ไม่ใช่ย้ายประตู ถูกไหมอาจารย์
มาอยู่ที่หน้าที่นั่งครับ แล้วทั้งหมดก็ลงตัวหมด
อืม อืม
กลายเป็นดี
ตกลง เคสเนี้ยอยู่ที่ดวงหรืออยู่ที่
ครับคืออยู่ที่ดวง เพราะฉะนั้น ถึงว่าบางที ดวงไม่ดีดวงมันก็พาไปทำอะไรมันผิด พอทำอะไรผิดมันก็ยิ่งไม่ดีพอยิ่งไม่ดีก็เลยยิ่งเสียหายมาก
อืม อืม
ฉะนั้นเรื่องดวงก็สำคัญ
ค่ะ
เรื่องดวงเรื่องทิศทางเรื่องสิ่งแวดล้อม และก็เรื่องฤกษ์เพราะงั้น4ตัวนี้มีความสำคัญเท่าๆกัน
ค่ะ อือฮึ
ครับจริงๆโดยทั่วไปเนี่ยตรงนี้ก็นั่งตรงนี้ก็นั่งมันก็น่าจะตั้งแอร์ไว้ตรงนี้นะ
ตรงกลางใช่เพราะอันนี้คือตามหลักง่ายๆก็เถ้าแก่เขาต้องสุขภาพไม่ดีแน่นอนอาจารย์เพราะแอร์ลงศีรษะเขาตลอดเวลา
ใช่ อันนี้ ตั้งไว้ตรงนี้ ครับเพราะงั้นตั้งไว้ข้างหลังนี่มันจะถูกยังไง
คือถ้าเป็นตามหลักอนามัยแล้วก็คือเขาต้องศีรษะโดนแอร์เป่าศีรษะตลอดเวลา
ใช่ ครับก็ไม่ค่อยดีถูกต้อง
ก็ต้องคิดอะไร
คือครับ
แบบ ไม่ถูกต้องแล้วก็
โด ยตัวสุขภาพ
ใช่ค่ะ
มันก็ไม่ถูกอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่า ในเรื่องสุขภาพ
มันไม่ถูกต้องใช่
มันก็ไม่เหมาะ แต่ก็ยังทำเพราะงั้นก็คือ
อืม
ดวงพาไปเพราะฉะนั้น
อือฮึ
การดูดวงเนี่ยจึงสำคัญเพราะงั้นประเพณีคนจีน
ค่ะ
ปีหน้าเป็นยังไง ใครตรงไหน ไม่ดีอะไร ก็แก้ตอนต้นปี
อือฮึ
เพราะงั้นมันก็จะทำให้ปีหน้าอย่างน้อย ถึงจะไม่ดีไอ้ตัวไม่ดีก็จะได้น้อยลง
ค่ะ
ไอ้ตัวดีก็จะมากขึ้น
อืม
เพราะงั้นมันก็ทำให้ชีวิตนั้น ราบรื่นไปได้ทุกปีดวงดีที่สุดมันดีแต่พอไอ้ตัวดีมันหมดพับเนี่ย
มันหล่นดัง
มันก็ล้มเหลวได้
อืม
ครับเนี่ยเพราะงั้นอันเนี้ยน่าเสียดายมาก
ดวงคนเรามีไหมอาจารย์คืออย่าง
นะฮะ
ดวงคนเราเนี่ยโดยปกติเนี่ย ปกติอย่างเส้นกราฟใช่ไหมอาจารย์มันก็จะมีขึ้นสุดพอขึ้นแล้วมันก็ต้องลง
ครับ มีฮะกราฟเนี่ยนะมีขึ้นก็ต้องมีลง
ค่ะ
เพียงแต่ว่าบางคนมันขึ้นก็ไม่มากลงก็ไม่มากเพราะงั้นมันก็ไม่เคยมีอะไรเป็นปกติไปได้เรื่อยๆแต่บางคนขึ้นปู๊ด
ค่ะ
แต่พอขึ้นปุ๊บเนี่ยนะแล้วเวลาลงมันก็ลงเร็ว
ดิ่งเลย
ดิ่งเลยบางคนพอขึ้นปุ๊บพอดีพับมันหลับ อันนั้นเขาเรียกมันเป็นไปตามชะตากรรม
เออ ส่วน ใหญ่เป็นยังไงคะอาจารย์ตามสถิติแล้วอันไหนอะไรหรือว่า
มันมีทั้งหมดบางคนขึ้นปื๊ดแล้วก็คงที่
ค่ะ อ๋อ
บางคนก็ขึ้นปื๊ดแล้วก็ดิ่งเลย
อืม
นะบางคนก็มันไปเรื่อยๆขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆเพราะงั้น มีทุกระดับ
นี่แหละทำไมถึงต้องตรวจดวงชะตานะ
ครับ ครับ
เราจะได้แบบว่าคอยระวังคอยแบบตั้งรับให้ดี
ฮะฉะนั้นโดยประเพณีคนจีนเนี่ย
ค่ะอาจารย์
พอถึงปลายปีพับแน่นอน
ค่ะ
แช่แกมึง
อืม
คือตรวจดวงชะตาของทุกคนในครอบครัว
ค่ะ
พอตรวจเสร็จพับเขาก็รู้แล้วโอ้ปีหน้า คนนี้ดีคนนี้ไม่ดีคนนี้ไม่ดีต้องระวังยังไง
ค่ะ
มี แก้ได้ไหมต้องแก้อะไรก็จะแก้ไว้ก่อน
อืม อืม
เพราะงั้นอย่างน้อยที่สุดทำให้เขา ถึงแม้จะไม่ดีก็ไม่ดีน้อยลง
ค่ะ
ไม่ถึงกับเป็นเกิดตัวหายนะ
อืม
ให้มันเลวร้ายแต่มันไม่ตาย มันก็ช่วยได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
พอมันตายไปก็จบละ ถ้าตายไอ้คนแก่คนเฒ่าเราก็ถือว่ามันอายุมากแล้วมันก็ต้องตายเป็นธรรมดาแต่ตายไอ้คนที่
ค่ะ
อายุ50 60 30 40อันนี้มันไม่ควรตาย เพราะบางทีเนี่ยโอ้คนคนนี้ขึ้นมาดูแลธุรกิจกำลังเจริญรุ่งเรืองอยู่
อืม ค่ะ
นะก็ทำไป วันหนึ่งวันหนึ่ง พอตื่นเช้าก็ ทำจนเย็นก็เลิกตั้งหน้าตั้งตาทำงานอยู่อย่างเดียว
อือฮึ
ครับ ถึงปีหนึ่งเนี่ยสะดุด พอสะดุดพับเนี่ย
อืม
ทุกอย่างแย่ไปหมด
อือฮึ
เพราะงั้นพอแย่ไปหมดเนี่ย มันก็หมดไปหมดไป จนถึงหมดเนื้อหมดตัว แล้วแต่นี่มาแก้มันก็หมดไปแล้วอ่ะ
อืม ไม่ได้แล้ว ใช่
มันก็ต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ละ ครับเพราะฉะนั้น คนจีนเขาถึงต้องยึดตัวนี้ไว้แน่นอน
ค่ะ
พอถึงปลายปี คำว่าแช่แก่มึงเนี่ย
อืม
ต้องมีดวงทุกคน เอาไปให้อาสิงแสตรวจ แล้ว อย่างน้อยให้รู้ว่า ใครคนไหนต้องระวังอะไร ในศัพท์ของฮวงจุ้ยเนี่ยท่านมีคำหนึ่งบอกว่าวิชาฮวงจุ้ย
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นวิชาที่ขอพระขอเจ้า
ค่ะ
หรือขอพร
ค่ะ
แต่อยู่ที่การทำบุญทำกุศล
อืม
คือเรื่องบุญเรื่องกุศลต้องทำ
ค่ะ
อันไหนเป็นกุศลอันไหนเป็นบุญ
ค่ะ
ทำตามกำลังที่เรามีอยู่
ค่ะ
ทำไปเถอะ ตัวหนึ่งก็คือเหมือนกับตัวบังคับใจเราด้วย ว่าเราต้องทำในเรื่องที่ดี
อืม อืม
ครับแต่ในเวลาเดียวกัน ทำบุญทำกุศลบุญกุศลตรงนี้มันก็มีโอกาสย้อนกลับมาหาเราได้ แต่ทุกครั้งเมื่อทำบุญทำกุศลเราก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร
อืม อืม
เราอยากขออันนี้คือดีที่สุด
อืม
เจ้ากรรมนายเวรมันก็จะถอยไปเรื่อยถอยไปเรื่อยถอยไปเรื่อย
อืม
มันก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ ครับ
อืมก็ช่วยได้นะคะค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูดวงกันค่ะพักสักครู่ค่ะ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย 16 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 023818388 ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงหยิน-หยางสัญจรนะคะช่วงนี้เราก็มาดูดวงกันเช่นเคยค่ะก็เป็นดวงที่ท่านผู้ชมเนี่ยฝากเข้ามาโดยการโทรศัพท์เข้ามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอนี้นะคะวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดอย่าลืมค่ะสำหรับดวงแรกของสัปดาห์นี้นะคะดวงของคุณสมศรีค่ะอาจารย์เป็นคุณผู้หญิงนะคะเกิดวันอังคารที่ 24 ตุลาคม 2510 ค่ะ
ครับ
เวลา 6 โมงเช้าค่ะอาจารย์
ครับ เพราะงั้นปีนี้อายุคือ57
ไม่ใช่สิอาจารย์มันปี
ได้ 51
61 เกิด 51
ปีนี้ 51 ครับ
ค่ะ 51 นะคะ
ครับนับจีน
ค่ะ
ถ้านับไทยก็คือ 50ครับ
ค่ะ
ดวงนี้ ถ้าเป็นลูกจ้างเท่าแก่รวย
อืม
ถ้าเป็นเท่าแก่ลูกจ้างรวย
อย่างนี้อีกแล้วแสดงว่าเก่ง
มีเพื่อนเยอะ
ค่ะ
แล้วความรู้ความสามารถ เยอะแยะไปหมด
ค่ะ
ครับเก่งทุกอย่าง
ค่ะอาจารย์
แต่ว่าต้นดีปลายเนี่ยเหลว
หมายถึง
คือรู้จักเรื่องต้น
แต่ทำไปแล้วก็
ไม่รู้ แล้วก็ทิ้งให้คนอื่นทำ ไม่สานต่อ แล้วคนคนนี้
ค่ะ
เป็นผู้หญิงก็จริง
ค่ะ
แต่กล้ามากกว่าผู้ชาย นะเป็นคนหนึ่งมีน้ำใจสองกตัญญู สามเนี่ย ใครถูกรังแกนี่
อืม
นำทีมไปสู้เขาเลย
อ
ครับ
ืม
พอเข้าอายุ35ใช่35พอเข้าอายุ35เนี่ย ดวงก็เปลี่ยนละ ก่อนอายุ35เนี่ยถือว่าดี
อือฮึ
ดี20ปีแต่พอเข้าอายุ35นี่
ค่ะ
ชีวิตก็เปลี่ยน
อืม
ชีวิตเปลี่ยนเนี่ยก็คือ เปลี่ยนเป็นตัววุ่นวายมากขึ้น
ค่ะ
ทำอะไรก็ ไม่ได้ดั่งใจมากขึ้น และดวงนี้เป็นลูกจ้างได้เงินเดือนสูงด้วย
คือเป็นคนมีความสามารถ
ครับ ครับ
ค่ะต้องทำอะไรด้วยตัวเองใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ พอเข้าอายุ35เนี่ย
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีโอกาสแต่ว่าวุ่นวายมาก
35ตอน
ครับ
ย้อนไปเมื่ออายุ35ปีนะอาจารย์
ครับ
อือฮึ
เพราะงั้นดวงนี้เนี่ยต้องปรับอดีตมาไว้ปัจจุบัน
เอาช่วงตอนที่ดี
ครับมาไว้ปัจจุบัน
มาไว้ปัจจุบันค่ะ
แล้วเขาก็ดีขึ้นได้ เพราะตัวเนี้ยมันติดตัวไม่ได้ดั่งใจ
อือฮึ
คือทำทุกอย่างไม่ได้ พอเวลาไปเป็นลูกจ้างแล้วเนี่ยมันต้องทำเองแล้วนี่
ใช่
เพราะงั้นทำเองเนี่ย
จะทำได้ทำได้ดี
จะได้ดี จะได้ดี
อื
เพราะงั้นเฒ่าแก่ก็โชคดี
ม อือฮึ
ครับ
ถัดมาอาจารย์ขาดวงของคุณทองใบค่ะอาจารย์ จากจังหวัดลพบุรีค่ะเป็นคุณผู้หญิงบ้างและ16ธันวาคม2526เวลาเที่ยงค่ะ
ครับทองใบครับ เวลาเที่ยงครับ
ค่ะ
ดวงนี้ตอนนี้อายุ
ค่ะ
35มาเป็นตัวคู่ธาตุ ตั้งแต่อายุ35 35เป็นไม่ใช่35 ตอนนี้ยังอยู่ที่ตัว27ตอนนี้คืออายุ35อยู่ในวัยจรของตัว27
ค่ะ อ่าฮะ
เพราะงั้นตัววัยจรของตัว27เนี่ย ตัวเนี้ย ไป แย่งตัวหลักเพราะงั้นช่วงนี้เนี่ยถ้าเขาลงทุนจะไม่คืนทุน
อือฮึ
ถ้าปล่อยนี่ก็ศูนย์
ค่ะ
ให้ใครยืมยืมแล้วก็ไม่กลับ พอเข้าอายุ37
ค่ะ 37นะ
ก
ปีอีกปีหนึ่งอีก2 ปี
็ตัวการเงินเนี่ยถูกแย่งละ ก็มีปัญหาอีก
อ๋อ เหมือนกับจะได้ก็ไม่ได้
คือเงินเขามีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่มีคนมาแย่งเงินเข้าไปเพราะงั้นอันนี้เขาเรียกเป็นเงินต้น
อ๋อ
เงินที่อยู่ในดวงก็เรียกว่าเงินต้น
อืม ค่ะ
เงินต้นจะล่อยหลอไปทันที
ว้ายอืม
ครับ เพราะดวงนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าดูจากดวงเนี่ย ดวงนี้ ไม่ได้พึ่งสามี
อืมอ๋อค่ะ
แล้วคือสามีพึ่งไม่ได้
อืมค่ะ
ไม่พึ่งสามีและสามีก็พึ่งไม่ได้
ค่ะ
เพราะพึ่งไม่ได้ถึงไม่ต้องพึ่งสามี
อืม
ครับ ฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ ก็ต้องแก้แหละ เป็นดวงเก่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ต้องมาปรับ ให้มันลงตัว แล้วจะได้ใช้ความเก่งตรงนี้เนี่ย
ให้มันเกิดประโยชน์
สร้างฐานะ
ค่ะ
เพราะงั้นขอให้มาแก้ดวงทุกปี
มา ต้องแก้ทุกปีนะคะคุณ
ครับและดวงนี้เนี่ย
ทองใบค่ะ
เป็นดวงมีฐานะที่ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
คือเรื่อง การขาดงานเงินเนี่ยเขามีตลอดเวลา
อืม
วันนี้ไม่มีพรุ่งนี้เข้ามาแล้ว
อืม
เพราะเรื่องการเงินเขาดี
อือฮึ
ตั้งแต่อายุ
ตอนช่วง
57เป็นต้นไปเนี่ยเขาดีไปตลอดเลย40
ค่ะ
ปี
โอ้ถึง90เลยนะอาจารย์โอ้ก็เยี่ยมแล้วนะ
ครับ เพราะงั้นก็ยังดีนะ
ใช่ใช่ใช่
ว่า มีความหวังในช่วง บั้นปลายชีวิตเนี่ย
ไม่ลำบากแล้ว
คือไม่ลำบากแล้วล่ะ
อืม
ก็คือเพียงแต่ ปรับให้มันตัวไม่ดีอย่าเข้ามาขัดแย้งเขา
ค่ะ
แล้วเขาก็ได้ดี
อืม
ครับ
ค่ะดวงถัดมานะคะอาจารย์ค่ะดวงของคุณวลีค่ะจากจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ครับ ครับ
เป็นคุณผู้หญิงเกิดวันที่16ธันวาคม2526ค่ะเวลาเที่ยงค่ะ
ครับดวงนี้ปีนี้นับจีนอายุ 35 ครับ
35 อีก ใช่ค่ะเป็นคุณผู้หญิงค่ะอาจารย์
ครับดวงนี้เนี่ยตั้งแต่พ.ศ.ตั้งแต่อายุ27เป็นต้นมา
ค่ะ
ไม่ดี
ตั้งแต่ 27 นะอาจารย์
และดวงนี้เนี่ย ดวงนี้ก็เหมือนกันนะ
ค่ะเป็นไงอาจารย์
เป็นดวงที่ พูดเก่งคิดเก่งทำงานเก่ง
เจอแต่แบบเนี้ย
เรียนรู้อะไรได้ไว
ค่ะมีความสามารถ
พอๆก็ตั้งกี มีความสามารถมาก
ค่ะ
นะแต่ว่าขี้หงุดหงิด ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ
ค่ะ
เชื่ออย่างเดียวต้องมีเหตุมีผล
อื
นะต้องว่าด้วยเหตุผล
ม ก็คือคล้ายๆกับดวง
ไม่มีเหตุผล ตั้งกี
เมื่อกี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้น ดวงนี้ ก็ต้องปรับอีกเพราะว่า ตั้งแต่
แล้วตอนนี้นะคะ
อายุ 27เป็นต้นมา
ไม่ดีที่อาจารย์บอก
มีแต่เสียตังค์
มีแต่เสียตังค์
ครับ
ตอนนี้ก็ยังเป็นนะสิอาจารย์
ตอนนี้ก็ยังเป็น
ค่ะ
ต้องไปจนถึงอายุ37ถึงจะเปลี่ยนแปลง
อีก2ปีแน่
แต่มัน ก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ ไม่ใช่ดีอ่ะ
ค่ะ
และดวงนี้เนี่ย จะดีได้เนี่ยต้องอายุ57
อืมโอ้ยเยอะนานไป
ครับเพราะงั้นก็เช่นเดียวกัน
<laughs> นานไปใช่ไหม ค่ะ
เราต้องเอาช่วง57มาไว้ปัจจุบัน
อืม
แล้วเขาก็เริ่มดีตั้งแต่ปัจจุบันไป
ค่ะ
แล้วพอไปชนตัว57พับตอนนี้เขาดับเบิลดีแล้ว
ขึ้น อืม
ครับ ก็เป็นดวงที่พึ่งสามีไม่ได้นะ ดวงนี้พึ่งตัวเอง ครับไม่พึ่งใคร
ก็ยิ่ง ต้องทำ <laughs> ค่ะ
ฮะไม่พึ่งใคร พึ่งตัวเอง
เพราะเขามีความสามารถไงอาจารย์เขาก็
แล้วตอนนี้ก็ความสามารถ ความเก่งเขามีครบอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าเป็นคนเป๊ะ
คือทุกอย่างทำอะไรต้องคิดแล้วถึงจะทำ
อือฮึ
ไม่ใช่พอเจอก็ทำเจอก็ทำไม่ต้องคิดก่อนแล้วถึงจะทำครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดซะแล้วค่ะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ค่ะขอบพระคุณค่ะ และที่จะขาดไม่ได้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการดังต่อไปนี้ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท. บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ค่ะท่านผู้ชมคะ เรื่องราวดีๆมีมานำเสนอทุกสัปดาห์นะคะไม่ว่าจะเป็น case study จากท่านอาจารย์ใหญ่หรือว่าการดูดวงนะคะเกร็ดเล็กๆน้อยๆทางด้านฮวงจุ้ยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเอพร้อมด้วยท่านอาจารย์ใหญ่ต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ